ยิงโดนสักนัดเปล่าวะเนี่ย
ยังยังยังไม่พออีกโอ้ อ่าใกล้แล้วใกล้เหมือนแล้วใกล้เหมือนแล้ว
สวัสดีครับ พบกับรายการ Why โจ๋นะวันนี้อยู่กับผมเว่ยผู้เล่นพรสวรรค์คนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Valorant นะครับ ในตัวละครของ Reyna นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันสนุกมาก แล้วผมพร้อมจัดละ แล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แอบบอกกันนะครับ ท้ายคลิปเรามีของรางวัลมาแจก ซึ่งของรางวัลจะเป็นอะไร รอติดตามชมท้ายคลิปได้เลยครับ ไปไปดูกันเลย มาเข้าเกมมาละ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ ผู้เล่นพรสวรรค์แบบผมผมจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าผมของจริงแค่ไหน ตอนนี้ผมก็ได้เลือกตัว Reyna เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับ พวกมึงจะมาทำไมตรงนี้เยอะๆวะผู้เล่นพรสวรรค์อย่างกูจะโชว์เทพ
Our spikes down.
โอ้
Last
ตายตายไปดิ
ตายตายไปดิ
มันเหรอ
กูเนี่ย ยิงโดนสักนัดเปล่าวะเนี่ย เหลือใครวะ นี่เหลือไอ้ตัวที่นี่ตัวเดียว ตายอีกแล้ว
มันเหรอ
กูเนี่ยตายอีกแล้ว
Thirty seconds left.
ไม่นี่ชนะชนะดิเอ อ
Enemy taken out.
สวยสวยสวย
เพื่อนแบกวะเนี่ย
รออะไร
ตอนนี้มึงแบกทีมเลยนะ
Cutting their vision.
ซุ่มซุ่มซุ่ม
My ultimate ready.
ตายตาย วิ่งมาแบบนี้ตายดิครับ เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวอีกแล้ว เนี่ยเนี่ยผมมีสิทธิ์ลุ้นชนะนะผมมีสิทธิ์ลุ้นชนะนะ
ต้องผู้เล่นพรสวรรค์ปะวะ
เออก็พูดเล่นพรสวรรค์น่ะจะแพ้ได้ไงเอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เรียบร้อยคิวแม่งเลย
เรียบร้อยชนะไปอีกแล้ว
เออมึงคิวเหรอ
ไม่ใช่กูคิวอะหน้าที่ผมอย่างเดียวคือรัดเพื่อนนะครับ โอ้ตอนนี้น่าชนะใสๆวะ
One enemy remaining.
ตาย ชิบหาย ไปเปิดเขาก่อนนะเสือกตายสามต่อหนึ่งแล้วพี่
skill มันทำอะไรได้วะ
ไม่รู้ผมเห็นปลาไปอย่างเดียวผมก็ปาลองปาดแม่งเลย
Still in sight. They will cower.
มาดิมาดิ ยิงเพื่อนแม่งเลยโอ้ตายคู่เลย โอ้โหแพ้เอาแกลลิงดีกว่ามา โอเคพวกมึงอยู่ไหนกันวะรู้จักผู้เล่นพรสวรรค์เปล่าเฮ้ย โอ้โหโหโหมันผมว่ามันน่ารู้จักแล้วแหละ มาโอ้โห ช่วยผู้เล่นพรสวรรค์แบบ กูหน่อยเฮ้ย
Thirty seconds left.
ไม่ต้องให้กูโดนลงโทษเอาดิเอาดิรีบติดระเบิดดิเฮ้ย เออเออ วางอย่างนั้นแหละสวย ชนะ โหสี่ต่อสองนะผมว่าเก็บบทลงโทษพี่ไว้เถอะ จริงๆนะไม่ได้แดกกูหรอกโอ้ยตัวนี้ตัวแบกเลยมึงเก่งมากเพื่อน
Cutting their vision.
กูกูวิ่งกลับดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยไก่เหรอวะไก่เหรอ
โอ้ร้องไก่ดิให้เพื่อนไปตายก่อนผู้เล่นพรสวรรค์ต้องโชว์ตอนท้ายไหมเหรอ
มึงไปไหนเนี่ยมึงไปไหนเนี่ย
วิ่งวิ่งไปหลังกันวิ่งเล่นในสนามรบไงไม่รู้จักอ่ะ อ๋อมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่บนนี้ชัวร์เลย โอ้โหอยู่ตรงนั้น เฮ้ยกูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย โอ้โหอะไรวะเนี่ย คิดมาสู้กับผมกันเหรออีกสิบปี
ว่างเหรอ
ว่างดิยังไงก็ชนะอยู่แล้วไปดิเอฟินิกไปดิ อุ้ยอุ้ย มันมีปืนตัวแรงฟินิกไปตายกันดิถ้าเจอสไลด์แบบนี้ใจไม่ถึงครับ
เชี่ยมึงพูดเล่นพรสวรรค์จริงปะเนี่ย
ก็ผู้เล่นพรสวรรค์แต่ใจไม่ถึงไงครับ
Thirty seconds left. One enemy remaining.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวชิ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 วแม่งยิงอย่างข้างบนวะ ต้องไปเคลียร์แม่งหน่อยละ
กูดีตัวเดียว
เหลือตัวเดียวใช้สไนได้เดียวกูเปล่า เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเฮ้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 ย
เดี่ยวไหมล่ะ
ทำไมยิงไม่โดนเลยวะผมว่าผมยิงโดนแล้วนะชนะ ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ชนะหรอกเอาจริงอ่ะ กูจะฆ่าล้างโคตรพวกมึงไอเด็กเหี้ย มามา อยู่ไหนอะ อุ้ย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 มึงตัวแรงเหรอ ตัวแรงเหรอ
แรงไหม
แรงแรงจริงว่ามึงต้องฆ่าสไนให้กูสักทีแล้วแหละเออสวย โอ้โหสไนนี่แม่งก็ยิงไม่พักเลย โอ้โหตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสไนอีกแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยว เจอกูได้หลังเซเว่นปิดมาดิ โอ้โห หลังเซเว่นปิดมึงเจอกูแม่งโดนข้าวข้าวเลยวะเพื่อนเพื่อนกูหายไปหมดวะเนี่ย มา มา อยู่ไหนกันหมดละอุ้ย ไม่ทันสังเกตว่ะตายเลย
บอกกูเหรอ
เฮ้ย เจ็ดต่อสี่แล้วบทลงโทษพี่ไม่ได้ทำอะไรผมเล่าเอาจริงๆอ่ะ
คือมึงแบกทีมมาเลยเหรอ
เปล่าเพื่อนแบก
ผู้เล่นพรสวรรค์วะเนี่ย
พรสวรรค์ทุกเกมยกเว้นเกมนี้
เออ
มาดิ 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 เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่งโหเลือดเหลือโคตรน้อยเลยว่ะ โอ้โห
Last player standing.
กะจะวิ่งเข้าไปโอ้โห พลาดเหรอพลาดเหรอ พลาดพลาดพลาด อันนี้พลาดจริง มาครั้งนี้แหละเอาอยู่ ผมบอกเลยว่าครั้งนี้เอาอยู่ บวกว่าไอ้ศาสตร์มันอยู่ไหนกันหมดวะผมมาตัวที่อยากเจอวะอยากเจอ
Last player standing.
โอ้โห
Player standing.
พี่ยังแจกเลย
เหลือกี่ตาเหลือกี่ตา
อีกหลายตาอยู่
เอาอยู่ป่ะเอาอยู่ป่ะ
เอาไม่อยู่แล้ว มาวะ ไหนวะ ใครใครเก่าวะ โห
One enemy remaining.
กะจะวิ่งไปหลบข้างหลังอะ สวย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 ยิงมัน สวย
Concentrate, Sova.
โอ้โห นิดเดียว อ้าว เกมเริ่มแล้วนี่หว่า อ๋อเมาล่างไม่ไป สวยสวย โอ้โห เฮีย สวย เก็บไป เก็บไป อุ้ยอุ้ย โอ้โห ชิบหายละ เริ่มแพ้ละ โอ้โห ขี้โดนได้ไงวะ มาครั้งเนี้ยผมเอาจริงละ
Spike planted.
โห
One enemy remaining.
เฮ้ย ทันมาวะ ทันนี่ทัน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 โอ้โหนิดเดียว โอ้เพื่อนกูขอโทษ อันนี้กูพลาด ล้อมหลังศัตรูล้อมหลังล้อมหลังเฮียวิ่งหายกันหมด
Spike planted.
โห ชิบหาย
They will cower! One enemy remaining.
มา มา เอาทำไมกดไม่ติดอ่ะ เอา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 
Clutch.
เอากดสี่ไม่ติด ที่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
เมื่อกี้กำลังกู้แล้ว
กูได้ปะ
กดสี่ไม่ติดไม่รู้
Match point.
โอ้โห เฮ้ย
One enemy remaining.
สวยสวยสวยโอ้กู้ไม่ทันแพ้
Clutch.
โอ้ฟัก
Attackers win.
เฮ้ยแพ้เลยเหรอแพ้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปก่อนดีเฮีย
เออ เดี๋ยวมึงรู้ไหมว่าโดนทำโทษอะไร
ไม่รู้ครับโดนอะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวก็รู้ไปสรุปไปสรุปก่อนไปเดี๋ยวก็รู้
ก็สรุปเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตายยาก เพราะว่ามันเพิ่มเลือดได้ดีนะครับ ผมว่ามันสนุกดีนะ ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแพ้ไม่ใช่เหรอ ต้องโดนทำโทษไม่ใช่อะไร
โอ้โห แล้วจะให้ผมทำอะไรอะครับ
อ่ะถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อ
เออถอดไปข้างหน้า
ถอดทำไมเนี่ย
ไปแล้วลงไปข้างล่างกัน
แล้วผมต้องทำอะไรบ้างอ่ะพี่
คือมึงอ่ะเล่นเกมแพ้ไว้เว้ย มึงจะต้องเป็นน้ำแข็งใสวันนี้
โดยการยังไงอ่ะพี่
ลงไปลงไปในสระ
แค่ลงไปแค่
เออ
โอ้โหโคตรเย็น ลงไปจริงเหรอพี่
ลงไปนั่งลงไปนั่ง
โอ้โห โคตรเย็น
ตรงกลางตรงกลางอย่ามากลางเฟรมหน่อยเว้ยอย่ามากลางเฟรมหน่อยเออภาพไม่สวยอย่ามาแต่นั่งแบบเสียนั่งแบบเสีย เออสบายไหมสบายไหม
ไม่ค่อยเหรอพี่ โอ้โห
เต็มตัวมันนะพี่เต็มตัวมัน
อุ้ย พอแล้วมั้ง
บนตัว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 
พอแล้วมั้งพี่
เฮ้ยมึงต้องเป็นน้ำแข็งใสไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออ อย่างนั้นอย่างนั้น
โอ้โหตัวชา
อย่างนั้นเลยเออ
โอ้โหสองก้อน
เออ
โอ้โห ตัวชา
เย็นไหม
ตัวชาขาอะไร
ขาก็ชา
ไหน
แค่นี้เหรอพี่ มีอะไรอีกปะ
มึงยังไม่หนาวอีกเหรอ
หนาวแล้ว
ไม่คือน้ำแข็งใสมันต้องมีอะไรอีกวะต้องมีน้ำแดง
น้ำแดง ยังยังยังไม่พออีก
โอ้โห โอ้โห อ่าใกล้แล้วใกล้เหมือนแล้วใกล้เหมือนแล้วเว้ยโอ้ โอเคไหม มันยังเหลืออีกว่ะเฮ้ย
ยังเหลืออีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ
ปกติน้ำแข็งใสมีอะไรอีก
มีอะไรอีกอ่ะก็มีน้ำแดงแล้ว
เฮ้ยมันยังมีอย่างหนึ่ง
ขนมปังเอา
นมข้นไง นมข้นลงเลยจ้าโอ้โห อืมเก็บแคบเก็บแคบนมข้นหน่อยเก็บแคบนมข้น
โอ้ยร้องร้องเลยโอ้ยเอ้ยอะไร
เข้าไปแคบเลยเข้าแคบเลยเข้าแคบนมข้นโดนตัวมัน
อะไรเนี่ย
โอ้โห
โหนมข้น
มึงไม่รู้จักนมข้นเหรอ
รู้จัก
เฮ้ยน้ำแข็งอยู่ไหนน้ำแข็งอยู่ไหน
ลูกค้าปะเนี่ยลูกค้าปะเนี่ย
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่กว่านี้ก้อนใหญ่กว่านี้มึงเล่นเกมแพ้มึงก็ต้องโดน เออพี่ราดใส่น้ำแข็งด้วยโอ้ไม่น่ากินเลยเอออย่างนั้นเลย
เฮ้ยโทษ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 
อุ้ย
โทษโทษเยี่ยมือลั่น
อ่ะเต็มที่เลยอ่ะมา
ชัวร์ ชัวร์
ชัวร์
ขาดอีกอย่างหนึ่งวะ
ยังมีอีกเหรอ
นี่ยังมีเออ ไอ้เว้ยปกติอะ
ฉากนี้เหรอ
น้ำแข็งใสมันต้องมีอะไรขนมปังวะน้อง
ขนมปังอีกอ่ะ
เออขนมปังมา
โอ้
เอออย่างนั้นเอาไปเอา
อาปากรับดิอาปากรับอาปากรับ
เฮ้ยเว้ยเฮ้ย
อาปากรับสักชิ้นนึงอ่ะ
เฮ้ย ปิดคลิปหน่อยเว้ย ปิดคลิปหน่อย เร็วปิดคลิปหน่อย
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมโดนลงโทษอะไรก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปไหนมึงจะไปไหนเฮ้ยอย่าไปไปนั่งก่อน
ยังยังแค่ก่อนมีความสุขกับกัน
แชร์กันอีกเหรอ
อืม
มีความสุขก่อน
นี่แหละ
ใครใครบอกว่า
เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ทาง S สิบเก้า เรามีบัตร True Money มาแจกทั้งหมด สาม รางวัล รางวัลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพียงเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทางทีมงานจะสุ่มแจกรางวัล โดยจะประกาศผลในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม at Facebook เอส สิบเก้า